สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นกะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง ออกมาเบิ่งสวนยางครับ หลังจากที่ ฝนตกมา โอ้ได้สองอาทิตย์แล้วครับครึ่งเดือนละไปครับ บ่ได้กรีดยาง ตกคักตกแน่ มื้อนี้ฟ้าแจ้งจักหน่อย มีเห็น แสงตะเวนละครับก็เลยพากันออกมาเบิ่งสวนยาง เอา ว่าแล้วครับ มาเบิ่งสวนยางนะผมได้แล้วครับ เบิ่งสวนยางครับโอ้ย ยังดำปื้อๆอยู่คือเก่าครับ แดดมืดมือก็บ่ได้กรีดมานี่ เป็นตะนายครับพี่น้องเอ้ย ขาดรายได้ เกษตรกรชาวสวนยางเขากะ ขาดรายได้ไปเป็นครึ่งเดือนพอแล้วครับ เดือนนี้ต่อไปเพิ่นโอ้มีงานแข่งเรือ ติดต่อกันได้ครับบัดนี้ จักสิหาเงินไส สิทันงานแข่งเรือนี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ยังดำเปื่อยๆอยู่คือเก่าอยู่ต้นยางโอ้ เอ้า บ่ได้กรีดยาง ออกจังไรก็ได้ออกมาเบิ่งแล้วเนาะครับมาเบิ่งสวนยาง มาหาหน่อไม้กันต่อครับพอได้ไป ปาหน่อไม้อยู่น้ำ ข้างสวนนี่แหละครับ พอได้ไปต้ม เอา หาหน่อไม้กันบัดนี้ เอาครับบัดนี้มาหาหน่อไม้กันบัดนี้ โอ้มืดเลย โอ้ครับก่อเดียวเลยนะ เบิ่งก่อนี่บัดนี้มาเบิ่งก่อนี่ นี่ครับ โอ้นี่นอนางดิน นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ครับ เอาต้องเลย ขุดเอาได้ครับนี่ ใบไม้มันปกใบมันปก อันโผล่ขึ้นมาหลายแล้วครับนอนนี่ โอ้ผุนอยู่ทั้งผุนกะ สองสาม นี่ครับนี่โอ้นี่ แมนเบิดเลยครับนี่ คนบ่มาหาครับ ค่าฝน หน่อไม้เลยถือโอกาส เกิดซะยังไงบ้านี่ โอ้เห็นแจงแดดแล้วมื้อนี้ แสงแดดจ้าละครับบัดนี้โอ้หอดคำในเด้ออย่าสื่อ ฟ้าวตกหลอดเศร้าไปซะก่อน ต้นยางก็สิ มันก็ต้องการแสงคือกันเด้ครับต้นยางต้นนี้ก็ได้ ว่า ต้นยางคือสีมีแหง เพิ่นได้แสงอะ แสงแดด บ่แต่ต้นยางแล้วครับทุกอย่างต้นไม้ทุกอย่าง เอาไปเบิ่งเพิ่นหักหน่อไม้กันวะครับบัดนี้ ยุงก็หลายเด้ครับนี่แต่ว่าถ้าอยากกันยุงกันบ่อยากกันยุงมาตาย นี่ครับมีแต่นอยาวๆบาดนี่ กอเดียวแล้วนี่ครับนี่
สิบหกหนอ ยากันยุงกันด้วย
มีนอนางดินอัน สองนอ สามนอ
น้ำโขดหิน
อันนี้มันเป็นมัดขึ้นน้ำด่านหินได้ครับนี่ หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้ป่า ใส่มีดจิ้มเอาละครับ เอาต่ำๆ จะได้ขาว
ไม่ตาย
บ่แม่นเอาสองนอนี่ก็เมื่อว่าเฮา ก็สองก่อ
ไม่ได้เอาเสียมมา
บ่เสียมาขุดเอาเสียมก็มีสองอัน โอ้ย บ่ย่านอยากยุงบ่ยุงนี่ก็ได้ ปาดคนเอาเลิกปานนั้นว่ะ ในงานก้อนหินออกเอาบัดนี้ โอ้ไปเกิดดีคักแท้หม่อนก้อนหินได้เซย เบิ่งครับมีสุกก่อเลยหน่อไม้ออก บ่เป็นปัญหา เขาก็หาเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆเอา พอได้ต้มก็พอแล้วเขาก็ได้ หน่อใหญ่ๆ ต้มกินกับป่น มีหมดเลยครับนี่เหมือนก้อนนะครับ สั้นสักลากอยู่ ก้อนน้อยนี่ก็มีหลายเลยครับออกหน่อหลาย โอ้แต่ข้าวตะกี้กับแถวนี่ก็ ปล่อยควายเข่าแล้วครับนี่ตะกี้มาเลี้ยงควายนี่ ขึ้นอยู่ทั้งด่านพอ โอ้ครับเบิ่งแน่นี่ สุดยอดเลยบาดนี่ อึ๊บ ขาวๆเลยครับขาวๆอวบๆเห็นบ่น้อยใหญ่ขนาดเลยครับนี่ โอ้โหหน่อยาวเนี่ยแต่ว่ามันก็ขาวดี แต่ข้าวบ่อึดอยู่อึดกินนี่โอ้ มาเลี้ยงควายนี่ครับนี่ปล่อยควายเขาในป่านอไรนี่ก็มิดซิลีแหละครับนี่ เวลาจะทั้งนอกก่อนมาได้ยินแต่เสียงหักควักกากปอกกากเลย ยืนอยู่เทิงหินหมดแล้วครับแต่หินแถวนี้หินโอ้หินก้อนบางใหญ่ เฮ็ดลานมันก็ได้เนาะตากมัน ไอ้จีมีแต่เฮ็ดนา ให้ก็ให้มัน บ่มีให้อย่างเฮ็ดซุมื้อนี้ ปล่อยควายปล่อยงัวเลี้ยงสบาย แถวนี้พระลานหินแล้วเดี๋ยวมายามนี่ยามฝนนี่ จักไงบ่ใหญ่ล่ะครับเฮ็ดลานมันได้ตากมัน เฮาฟักเอา
มีแต่หนอหาคนค่ะ หมุนกันค่ะ
พุ่นน่ะสั้นสักหลากมีแต่หน่อไม้ ลำน้อยๆก็แม่นหมดล่ะครับนี่ ตัวน้อยๆก็แม่นหมด หักเอารถเฮาอุ้ยอุ้ยน้อย เอาไปเพื่อผู้เพิ่นถ่ายอยู่บ้านนำ ก็ได้หลายก็ได้ ลำมันนี่เนาะครับเนาะลำมัน หน่อไม้อันนี้ เพิ่นเอาไป ลำที่ยาวๆเนี่ยครับเอาเพชรบังโพะ เลี้ยงควายเดี๋ยวไปยิงควายแล้วเอาลูกประคอมเป็น กระสุนมันเนาะ ดังดีขนาดนี้ครับนี่ เล็กน้อยเล่นกันนี่ก็เอาบังโพและลายยิงกัน เล่นบักลบกันเพิ่นว่า ไปจักตอกมัด ก้ามัดเข้ากับมันดีได้ครับนี่ไปสานกองเข่าสานนะ มันหันลำบ่ยาวมันเป็นป้องบ่ยาว ป้องมันสั่น นะครับ บ่คือไม้ไรโจด ไม้ไรโจดที่ป้องยาว แต่ว่าอันนั้นพลอยอันนั้น อ่ะหมุนไปเรื่อยๆ นี่นะครับ สุดยอด อึ๊บ
สามตัวเต็มตะกร้า
บ่มีแนวใส่หรอครับบาดนี้ตะกร้าน้อยโพด หน่อไม้สามก่อ เต็มตะกร้าแล้วครับ อันนี้คือก่อหน่อไรโจดนะครับนี่ หน่อไรโจด ส่วนมากเขาเจ้า แต่ว่าเอาแกงกินก็แซ่บเพื่อกันได้ครับ แต่ส่วนมากคนบ่อยากหา มันคายครับมันคาย มีแต่คาย คือกันแหละกับกับนอซอด นอไม่ซอดอันนี้นอไรโจดอันนี้ บอกมันสียาวครับ เกิดหลายคือกันครับคนไม่ค่อยกินมัน พวกอาจจะบรรยาวจนสีอันนั้นละ กันบ่มีดีกับพ่อหาเอาไปเอาไปแกงอยู่ดอกครับนอไรโจดก็ได้ ก่อนนอไรโจดมันสิอยู่น้ำห้วยนะครับ เพื่อนนี่ อยู่น้ำริมห้วยหนีจากห้วยบ่ได้ โอ้คือหกแหละ บ่หมดแล้วโอ้เห็ดเอียงเนาะบัดนี้ฮะ เห็ดไตเบื่อวะโอ้โห เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติ ทำนี่แหละครับ สวัสดีครับ